สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเล่นจุดพักใจกันเช่นเคยนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่น map จุดพักใจเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแต่งตัวก่อนนะครับนะซึ่งเราจะแต่งตัวเนี่ยเราต้อง search ตรงนี้เลยนะ ดับเบิลยู เค ซี ครับแล้วก็กด Appearance เลยน้องนะโอ้โห what the fuck เฮ้ยทำเยอะจังอ่ะคนดูให้ทายอันไหนของจริง ตอกติ๊กตอกอ่ะยอก็มีอยู่อันเดียวเนี่ยเนี่ยอันเบลเลอร์เนี่ยเนี่ยโอเคเข้าเกมมาแล้วเพื่อใครขี้เกียจแบบขี้เกียจรอโหลดก็กด skip ได้นะแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะโหลดช้าขนาดนั้นนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวปิดอันนี้กันเสียงเพลงแมงโอเคหมวดหมู่ที่ผมจะแต่งตัวเนี่ยก็เป็นหมวดหมู่แบบออกแนวน่ารักน่ารักนะน่าจะเป็นเจ้าแมวน้อยนะครับเฮ้ยมีบัวคายด้วยเหรอ What the บัวคายเคยเล่นกันเปล่าคนดูเกมเนี้ยน่าจะเคยเล่นกันเยอะนะหมวดนี้เลยนี่ Cat Spa ครับเดี๋ยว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 ทำไมหัวมันโล้นวะ <laughs> ผมหายไปไหน Top Sale โอเครอให้ตัวละครโหลดเสร็จก่อนนะครับนะอันนี้หมวดหมู่ Cat Spa นะที่ผมกดเข้ามานะครับแล้วก็ดูก่อนสิเลื่อนลงมาเรื่อยๆมีตัวอะไรบ้างตัวนี้เราเคยเล่นไปแล้วในตัวผีน้อยตัวนี้ซอมบี้ดิอันนี้กี่ Robux อ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ Robux นะครับนะน่ารักดีน่ารักดีตัวขาวด้วยค่อนข้างน่ารักเลยอ่ะลองใส่ดูก่อนแล้วกันนะอ่ะกดเวียเวียเฮ้ยสุโรดหางใหญ่ด้วยว้าวกล่องดำด้วยมีหางแต่หางมันใหญ่ไปปะวะถ้าเราเอาหางออกน่าจะน่ารักเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมซื้ออันนี้เลยละกันเนาะโอเคแต่ผมไม่อยากได้หางเลยอ่ะไม่ไม่ค่อยน่ารักอ่ะแต่ไม่เป็นไรซื้อดีไหมอ่ะซื้อละกันกดเพย์เรียบร้อยโอ้ซื้อมาแล้วสิบเอ็ด item เนาะหลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยก็ให้เรากด equip this avatar นะครับปุ๊บน่าเรียบร้อยนะครับนะก็ฝาก map ดับเบิลยู เค ซี ด้วยนะครับใครที่อยากแต่งตัวเหมือนผมนะครับลิงก์ map พี ไอ จะอยู่ใต้คลิปเลยนะถ้างั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับคนดู
遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอ้ยทำเป็นเล่นไปน่ารักนะเนี่ยเห็นไหมดูดิดูดิดูดิคิตตี้น้อยน้องคิตตี้น้องแมว แต่อยู่กับผมกูจะเป็นแมวร้ายหน่อยแล้วกันนะอยู่กับผมก็อาจจะเป็นแมวร้ายคือแบบเล่นผมเล่นในเครื่อง วี อาร์ ใช่ไหมผมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงคนอื่นเว้ยแต่พอผมเอาไปตัดคลิปอาจจะได้ยินนะเออไปลูบหัวดีกว่าหน้าเมนตัวไรอะ เลื้อนปะเนี่ยไม่เลื้อนนะอย่าเลื้อนนะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่ก็ผมอีควาย
โอ้โห
ทำไมมันกลมวะอีดอก
น่ารักใช่ไหมล่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะน่ารักใช่ไหมล่ะ เฮ้ยตัวกูจะถอยไปไหนเนี่ย ยำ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  น่ารักใช่ไหมล่ะ แกกำลังโดนตุ๋ยต้มต้มตุ๋น เอ้าเอ้าเอ้าอย่าหมุน
ท่านผู้ชม
งับ
โอ้โห เดี๋ยวผมมานะครับเดี๋ยวผมไปดู
โอเคครับโอเคครับ เอาดอกไม้ไหม
เอ้ยอันนี้คนดังอันนี้คนดัง
คุย คนดัง เหี้ย
รู้จัก
อุ้ยบอกออกมาไม่ด่าเลยดูดิ
แม่งเอ้ยอื้อ
แผ่น เออ ใจเย็นพี่
ใช้เบ็ดแบบถูกวิธีนะนั่งเอาเบ็ดตีหัวคนอื่นช่องเก็บของอยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่ไหนกันนะ ไม่เอาตรงนี้ดิ เอาตรงนู้นดีกว่าเลื้อนไหมเนี่ยกลัวเลื้อนจัง โอ้โห
ผมผิดอะไรอ่ะพี่
รออะไร
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีซับโบร
โอ้ไอ้เฮียมันมา
ขอกุหลาบด้วยได้ดิ
เจพี่เจตามไม่ไข่ไป
ไอ้เฮียหมูเด้งเหรอ
ไม่ได้อยู่หน้าจอไปหนึ่ง อะไรนะ
ตามไม่ไข่ไปเลย
เฮ้ยสาวสาวสาว กล้วยเปล่า ฮัลโหล no เขาเขาบอกว่าเขา เอ เอฟ เค น่า พี่ชายไม่กินกล้วย แต่เราอาจจะให้กล้วยนะกินกล้วยไหม ฮัลโหล กินกล้วยหรือเปล่า เอ้ยมีคนตัวเท่าเราหรือเปล่า เอ้ยนี่ไงตัวตลก หน้าพักเผ็ดนี่หว่า พักเผ็ดภาคไหนวะน่าจะภาคสาม เอ เอฟ เค กันนี่ไงสาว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  ลูกตูดเลยลูกตูดระบอก
ฟ้าตะกี้เขารูปรูปรูปตูด
อัดครับพี่ไม่รูปแล้ว
พี่ วี อาร์
ไปก็ได้ ทำอะไรกันน่ะ นี่ ปวดปลาเลย อืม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  อืม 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 มองหน้าอืมอืม
โอ้
อืม
อ้าวเอิญ
ไล่เลยไล่ชูชู
สวัสดี
อืมอืม อืม
เอาก้อนหิน
อืม
ทุบหัวแบะเลย
อืม อืม
อืมอืมอืมทุบ
เอ้ย
ทุบหัวแบะทุบหัวแบะ
เอากิ่งไม้อะไรตีแม่งเลย
เนี่ยเขาจะเอาเอ้ยไม่ไม่ไม่มีทาง
เอาไหมอ่ะ
ตดตดตด
เอาไหมอ่ะ
ถอยถอย
เอาไหมอ่ะสู้เปล่าสู้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ชอบตีเหรอ
เขาจะเอาไม้เขาจะเอาไม้แย่ตูดดิ
<laughs> จะไม่เห็นเออไม่ได้คิดตรงนั้นเลยอ่ะไอ้เหี้ยหนู <laughs> กินไหม แย่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ <laughs> ไอ้เหี้ยหนู <laughs> มันไม่เห็นเหมือนหนูเลยตัวอะไรเนี่ย เกาเกาเอาเกาเคลียร์เคลียร์ <laughs> เคลียร์เกาเกา อืม สนุกไหม ชอบไหม อืมเคลียร์เคลียร์ ชอบไหมจ๊ะ ก็ โอ้ได้เลยเอาเกาเกาเอาเกาเกา <laughs> เกาให้เกาให้เออ
มาเล่น
อืมอืมพอใจยัง
ด้วยกัน เนาะ
นะอ่ะเกาเกา อ่า โอ้โอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้น่ากลัวมากเลยแม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋ามันทำอ่ะมันทำตีมัน ตีมัน ตีมัน เอออย่าด้วยอย่ามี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 คนคุ้มครอง ตีมัน ปอกปอกปอกตีมัน มันตีมันจะตีเรา ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตีเอง <laughs>
วันอาทิตย์นี่อาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะ
เฮ้ย เอาไหม ปึ้ม <laughs> โอ้ยโอ้ยร่างจริงออกเลย เอาออกเกมเลย
ไม่
Good night.
เอ้ย
Good night.
คุ้นๆนะเราอ่ะ
ขอบคุณมาก
คุณเหรอใครมึงชื่ออะไร เทพบลู <laughs> อย่ามาคุ้นดิเดี๋ยวกูเอาระเบิดแปะนะ
เราคุ้นๆนะเนี่ย
อืม
There you go
ปิดเสียงเลยปึ๊บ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 หันหน้าหนี
There you
อะไร
โย่
กินไหมอ่ะ
เนี่ย
มันตดใส่
มึงร้องดิมึงร้องดิ
ลูกไปรักดี
พี่เรียกคนมาเยอะๆพี่เดี๋ยวผม
ตีตูดอืม
เรียกคนมารวมตรงนี้พี่
แย่แม่ง
เรียกคนมาตรงนี้พี่ผมอยากร้องเพลง
ไม่ได้เรียง
อย่าตูด
แย่ตูด
มึงร้องดิมึงร้องที่นึงมึงดัง
มีเสียงด้วยกลัวแล้ว
รถไฟวิ่งไป
ไม่ได้เรียง
ลมจันทร์
เจลิงต้อยอ่ะเจลิงต้อยพี่เจลิง
ร้องอะไรกันวะ
หกขวบไม่ใช่ด้วย
อะไรอะ
อ้าวทำไงอ่ะทีเนี้ย ปึ้ม โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยชอบเลย วันนี้มา วันนี้มาฉันพร้อมแล้วเฮ้ยหลบไปหิวหลบไปชู่ ชู่หลบไปชู่หลบไป
ติดมา
เรียกพี่ไอซ์ไปเซิร์ฟ
ครับพี่ขอบคุณครับ กินปลาไหมอ่ะ
ไปก็แทงดาบ
ไหม
โหลนั่นปลาหมอคานทำครับพี่ อุ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ ถ้าผมน็อกขึ้นมาพี่โดนผมแน่
พี่พี่พี่โอ้ย
ควงเลยควงหลาม
เฮ้ยเอาเปิดเพลงไม่เอา